พัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต โครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต ณ โรงแรมนานาบุรี อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร นายประกอบมั่งคั่ง ผู้อำนวยการสำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัดชุมพร ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต กิจกรรมการพัฒนาศักยภาพ สมาชิกชมรม ซึ่งสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดชุมพร ได้ร่วมกับชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชุมพร จัดขึ้นในวันนี้ค่ะ ในวันนี้มีบรรยากาศพิเศษโดยวิทยากรนายเทิดภูมิ ทัศนพิมล เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษ บรรยายเรื่องอำนาจหน้าที่ของสำนักงาน ปปช.และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันทุจริต ในช่วงที่สองบรรยายโดยนายวงศ์วัฒนา มัชฉิมสถิต โค้ชชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต บรรยายเรื่องการคิดแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมก่อให้เกิดความอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ในช่วงที่สามบรรยายโดยนางพันทิพย์เอี้ยวสกุล ประธานชมรม STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต บรรยายเรื่องแนวคิดโมเดล STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตและบทบาทหน้าที่ของเครือข่ายในการป้องกันการทุจริตค่ะ นายประกอบมั่งคั่งได้กล่าวว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้รัฐมีหน้าที่ต่อประชาชนและวางกลไกป้องกัน ตรวจสอบและขจัดการทุจริต และประพฤติมิชอบตามมาตรา หกสิบสาม โดยรัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ และจัดให้มีมาตรการกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริต และประพฤติมิชอบดังกล่าวอย่างเข้มงวดค่ะ รวมทั้งกลไกในการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกัน เพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ต่อต้าน หรือชี้เบาะแส และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ได้กำหนดแผนย่อย ด้านการป้องกันการทุจริตและประพฤติมิชอบ มุ่งการพัฒนาและปรับพฤติกรรมคนทุกกลุ่ม ในสังคมโดยเน้นการปลูกฝังและหล่อหลอมให้มีจิตสำนึกและปรับพฤติกรรม ยึดมั่นในการซื่อสัตย์สุจริตรวมทั้งการสร้างวัฒนธรรมต้านทุจริต รู้จักแยกแยะเรื่องส่วนตัวออกจากประโยชน์ส่วนรวม ควบคู่ไปกับการสนับสนุนการมีส่วนร่วม เป็นเครือข่ายแจ้งเบาะแสการทุจริตในทุกภาคส่วนของสังคมค่ะ โครงการ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริตจึงเป็นโครงการที่สำนักงาน ปปช. คาดหวังให้สังคมในระดับชุมชนมีจิตพอเพียงต้านทุจริต โดยร่วมกันมุ่งพัฒนาชุมชนให้ก้าวไปข้างหน้า ด้วยการประยุกต์และบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ากับ สร้างความโปร่งใส การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวม ตระหนักรู้ถึงปัญหาและภัยจากการทุจริต รวมทั้งร่วมกันพัฒนาชุมชนให้มีความเอื้ออาทรบนพื้นฐานของจริยธรรมและจิตพอเพียง อีกทั้งเกิดการป้องปรามการทุจริตในชุมชน ส่งผลให้การทุจริตเกิดได้ยากมากขึ้น ตลอดจนเกิดเครือข่ายชุมชนจิตพอเพียงต้านทุจริต และเป็นแกนนำสร้างวัฒนธรรมไม่ทนต่อการทุจริตต่อไป ประชาชนท่านใดที่พบเห็นการทุจริตหรือพบบุคคลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีพฤติกรรมทุจริต ขอให้แจ้งมายังสำนักงาน ปปช.ประจำจังหวัดชุมพรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปด สอง สี่ หก แปด และมีสายด่วน หนึ่งสองศูนย์ห้า บุคคลหรือประชาชนที่พบเห็นมีการทุจริตสามารถ โทรแจ้งเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
กิจกรรมสตรองจิตพอเพียงของจังหวัดชุมพรนะครับ มีการประชุมคณะกรรมการและเครือข่ายคณะกรรมการสตรองจิตพอเพียงชุมพรจังหวัดชุมพรนะครับ โดยวันนี้ก็มีบุคลากรของคณะกรรมการและสมาชิกสตรองมาร่วมงานประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์เราก็คือเพื่อให้มีการขยาย แนวความคิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็การไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อให้ ประเทศชาติ มีการรวมตัวกันในการต่อต้านการทุจริตมีการ ระดมความคิดถึงแนวทางในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเพื่อไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นในประเทศไทยและจังหวัดชุมพรต่อไปนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักเราก็คือตามมาตราหกสิบสามของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ก็ได้ระบุไว้ ว่ารัฐมีหน้าที่ต้องส่งเสริมให้ ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับอันนี้เป็นเป็นหลักในการที่เป็นหลักและเป็นวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับครับสวัสดีครับ
เอาก็เอา หนึ่งสองสาม เอาเอาทำ
ครับ สวัสดีครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรนะครับ หากท่านหรือประชาชนผู้ที่พบเห็น มีการทุจริตหรือพบบุคคลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือบุคคลอื่นที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีพฤติกรรมในการ ทุจริต ก็ให้แจ้งมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชุมพรนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า สี่ โทษนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปด สอง สี่ หก ถึง แปด นะครับ แล้วก็มีสายด่วน หนึ่งสองศูนย์ห้า ครับ ซึ่ง ประชาชนหรือบุคคลที่พบเห็นการทุจริตสามารถโทรได้มาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ
News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์ ลีลหคุณากร ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน